ชื่อ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE บนหน้าเว็บไซต์ Samsung เม็กซิโก คาดเปิดตัวไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ชื่อ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE บนหน้าเว็บไซต์ Samsung เม็กซิโก คาดเปิดตัวไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ มีข้อมูลเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE เผยออกมาใหม่แล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดทาง Galaxy Club ก็ได้เผยข้อมูลชื่อของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้บนหน้าเว็บไซต์ทางการของ Samsung เม็กซิโก ครับ โดย Galaxy Club เผยภาพที่แคปมาจากหน้าเว็บไซต์ Samsung เม็กซิโก ซึ่งบนหน้าเว็บไซต์ได้มีข้อความว่าเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE โดยที่ข้อความนี้อยู่ใต้รูปภาพของ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด และ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถูกลบออกไปแล้วครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นที่มีข่าวลือกันมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วครับ โดยคาดว่าจะให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และอาจมีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดสี่ นิ้ว กล้อง สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีบอดี้สีเทา สีเขียว สีม่วง สีชมพู และสีขาวครับ ซึ่งอาจจะเปิดตัวในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ